สวัสดีครับเพื่อนๆ พบเยร่ผม H P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม Hitman Reborn อ่าฮะ ก็ นะมาพบกับซึนะอีกแล้วนะครับ ก็เรายังไม่ได้สุ่มเลยนะสำหรับช่องนี้ กับเกมมาใหม่อ่า ก็ครับผมมีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะอยากจะไอ้สักร้อยห้าสิบ ใครเพื่อนมาขอเหรอเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่ารีบเพื่อนอย่ารีบ อืมอ่าครับผมก็มีอยู่ร้อยสี่สิบห้านะเสียดายไม่ครบห้าสิบนะแต่ไม่เป็นไรครับ เรามาสุ่มกันดูนะ อัตราเอยอะไรเอยอยู่ตรงไหนนะอ๋อนี่ไงของรางวัล อืม เอส เอส อาร์ สี่ตัวเหรอ ยามาโตะเคียวยะโครม ชนะปีสอง โอเคมา ผมจะสุ่มให้หมดเลยนะไม่เหลือเลย ลัคกี้ สิบครั้ง นั่น อือ เฮ้ยออกอะไรบ้างไหมโอเคมีเศษมันด้วยเหรอ มีเศษไหมนะสั้นซัด อืม โอ้โหมากล่องม่วงๆเหรอกล่องน้ำวาลิน อืม หนึ่งชิ้น นี่อะไรอ่ะ เอส อาร์ โล่ระเบิดเหรอโล่กันระเบิด เรียวเฮ่ ไม่ได้ตัวเลยได้แต่เศษอ๋อ โอเค อือฮึโยกิ ตาทาชิอ่าพิรุณพิรุณ ได้มาแล้ว ได้มาหนึ่ง ลองดูว่าผมสุ่มทั้งหมดอ่าจะได้ เอส เอส อาร์ ไหมนะ อ่ายืนยันได้มาหนึ่ง โอเค สามสิบสามารถสามารถ <laughs> สามารถ สามสิบครั้งสามารถเลือกนี่ได้ใช่ไหมคำขอเนี่ย โอเคสุ่มต่อไปเรื่อยๆก่อน เป็นใครอ๋อ ยั่วโบโหอาวุธ สิทธิอุปกรณ์ยั่วโบโห
じゅうねんまえ
อ่าฮะ
の世話に
เอส อาร์ แลมเบอร์
キムシ。
อยากได้ ตอนอายุยี่สิบปีอ่ะ หรือยี่สิบห้าใช่ไหมหรือว่ายี่สิบห้าปีวะเออของเขาบวกไปสิบปีป่ะยี่สิบห้าสินะเออ อ๋อนี่รวมแล้วเหรอได้อย่างนี้มาได้ R อืม ได้มาสองคนได้สินะ มาได้เศษ เลมโบมาอีก โครม เดี๋ยวโครมพี่จะเอาไว้ได้เลย มันมีใจอีเวนต์อยู่ ผมกะว่าจะสุ่มให้หมดเลยเพราะว่ายังไงเขาก็แค่เป็นตัวต้นต้นแบบนะยังไม่ได้เป็นการเปิดตัวจริงๆของเกมนะ โอเคอีกครั้งแล้วใช่ไหมก็สามารถการันตีแบบว่าความขอพรได้แล้วสินะ โอเค หลักแสนหลักล้านไปเลย เป็นเครื่องวัดค่าพลังงานแหวนหรือเปล่าวะจำไม่ได้ อยากได้เซนซัสอ่ะเห็นเขาได้กันเยอะ อ่าสโคร อ่าโยเฮ่นักมวย อยากได้ ตอนสองปีข้างหน้า เอส อาร์ ออกมั่งดิ อยากเกลือเกิน อือ โอเคสินะได้แต่เศษมาเลยนะ โอ้พระเจ้า พระเจ้าเกลือจัด โอเคเราไปกันต่อเลยสามารถอ๋ออ๋อครบร้อยเหรอ โอเคครบร้อยครั้งเราก็ไม่กลัวเราเยอะแยะอยู่แล้ว ของมีตั้งมากมาย อืมได้แหวนมาด้วยเหรอ มา โอเคไปรัวๆสุนะอืมได้เศษมา โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไม่มีระดับองระดับ อา เลยนะดีแล้วแหละ <laughs> ไม่อยากเกลือเยอะ อย่างน้อยก็ได้ลุ้นนะอืม ถ้าเอาระดับ อา อะไรพวกนี้มานี่มันมันไม่ใช่ เซนซัสออกมั่งดิเซนซัสออกเป็นตัวมั่งดิ ได้มาหนึ่ง รู้สึกสุ่มสิบครั้งจะได้มาหนึ่งตัวนะการันตีอ่ะ เออ โอเคไปอีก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  อืม เฮ้ยสีม่วงเฮ้ยสีม่วงไม่เคยเจอไม่เคยเจอชาร์จนานมากชาร์จนานมาก <laughs> ชาร์จนานสุดๆยังไง ออกสีม่วงได้ยังไง ชาร์จโคตรนานเนี่ยเมื่อกี้ สีม่วงหมดเลยสีม่วงหมดเลยอยากได้ตัวครับอยากเอาตัวมา อือหือ
親父から受け継いだしぐれ総遠流は完全無欠、
อ๋อยามาโตะ เอสเอส อาร์ ป่ะ
最強無敵だ。
เออเออใช่ยามาโตะ โอเคต้องออกม่วงอย่างนี้ใช่ไหม อ่า โอเครอบนี้อือหือมากรอบทองมาเชีย สวยอยู่สวยอยู่ โอเค ร้อยยี่สิบครั้งคือสิบครั้งนับหนึ่งหรือว่าไง ไม่เข้าใจเนี่ยลัคกี้เนี่ยเออ นี่ก็เอาอีกครั้งนึง ม่วงไหม ม่วงไหม ธรรมดานะรู้สึกว่า เฮ้ย
俺の剣は命を取るためじゃなく、
อ๋อร่างนี้ร่างธรรมดา
なんだ。
เอส อาร์ อ่าฮะ อือฮึ เอาไว้หมดครับง่ายเหลือ อยากรู้เหมือนกันว่า rate drop ก็เป็นยังไงนะ
ご苦労様。
โอ้ยได้โครมมาแล้วน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ โครมคุโรโครม เออน่ารักอ่ะ อือหือ เอส อาร์ เขาก็น่ารักนะ ไม่รู้ผมเน้นฮือลือไปก่อน <laughs> ไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยรอบนี้ออกมาสองตัวเว้ย โอเค รับรางวัลจ้ะ เดี๋ยวค่อยรับ อืม ยืนยัน อืมไม่ได้ตรงนี้มั้งเหรอไม่มีเหรอสุ่มครบร้อยครั้ง โอ้ ม่วงไหม ทำเอ้ยธรรมดาหรือ อืม โอเค อ่าฮะตัวเก่งผมว่าคนนี้นะ อือฮึ ชื่อว่านี่นะฮิเฮเออฮิเฮอากุ ฮิเฮกาซุ ชิจิโนเกะ มุเซะอะไร เรียกชื่อมั่วแล้วเนี่ยอ๋อ นี่ของโครมเหรอ โอเคสายหมอก ก็ต้องมาประกอบเอาใช่ไหม อ๋อสมพยาบาล ควบคุมน้ำ อะไรเงี้ยเก็บศูนย์อะไร เก็บเป็นอะไรมา ทั่วไปเหรอ โอ้ยไม่ได้เป็นตัวเลยรอบนี้ อืมเกลือจัด อ๋อได้มาคนเดียวใช่ไหมยี่สิบห้าเศษเนี่ย อืมเหลือเยอะ สุ่มกันเหนื่อยเลยนะ ไม่ออกม่วงมั่ง มันต้องมีหลักย้ายเป็นศูนย์ใช่ไหมตัวหลักตัวแรกอะเมื่อกี้สังเกตอะ มันอ๋อเนี่ยเก่ง
楽しくなってきちゃう。
อือฮะ ยุกิ ชุฮิวาระอือฮึเพโร อ๋อ เบลเฟกอ เก่ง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  ตัวนี้เองเขาบอกว่าเก่งนะ เมคา อ๋อได้เศษมาแล้ว ได้ของอะไรเนี่ยอะไรมัน เอส อาร์ อ๋อรวมได้แล้วนี่ เออ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีตรงเนี้ยเป็นอะไร อ่า รู้สึกก็ยังได้ลุ้นอยู่นะ สุ่มสิบครั้งจะได้หนึ่งตัวนะรู้สึกของเขาอ่ะ เออเว้ย มา อืม สุ่มสิบครั้งจะได้หนึ่งตัวใช่ไหมก็ไม่เกลือนะ เออรู้สึกว่าจะไม่เกลือมากนะ โอเคเวฟเฟกออีกแล้ว อ่าแลมโบ้ อือฮายาโตะ
様のため
วิได้โครมอีกแล้วอ่ะ
頑張る。
เอ้ยเอ้ยรูปไม่ค่อยขึ้น อือหือตัวบางร่างน้อยเชียว อ่าฮะโครม เดี๋ยวจ้าอย่าเพิ่งขัดจังหวะ ชอบเชิญจังเลยเนี่ย อ๋อ จิงโจ้เมื่อกี้ เดี๋ยวต้องไปสุ่มแกะดู ได้โครมมาซ้ำ ได้ของทองด้วยเหรอ อ๋อ ตรงนี้ต้อง เป็นหลักอะไรของเขาเออ มันจะม่วงก็ไม่ม่วงนะ อืมเฮ้ยเศษทองมาเอสนาแปลว่าได้ซ้ำใช่ไหมถ้าซ้ำมันจะเป็นเศษใช่ไหม เออ หมอเคียวยะอยากได้ตัว
楽しくなってきちゃう。
อืมเบฟกออีกแล้วเดี๋ยวค่อยอัพเดี๋ยวค่อยอัพ รู้สึกว่าเขาบอกว่าจะเก่งมากเลยนะในระดับ เอส อาร์ นะ อ่า โอเคสุ่มยังไม่หมดเลย ยังมีอีกเยอะ <laughs> ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเลขหลักเลขอ่ะเออต้องให้ได้เยอะใช่ไหม ถึงจะมันจะออกดีอ่ะ สีม่วงไม่ชัดนานนะชัดธรรมดา อืม เฮ้ยเฮ้ยของโครมของโครมเยอะเลย
じゅうねんまえの自分が世話になってます。
เอาแลมโบ้อีกแล้วเหรอ เออ เพิ่งตื่นนะนาย เออ แลมโบ้สิบห้าปี ซินซัดออกมาเป็นตัวบ้างดิที่เกตสุ่มที่เกตรวมไหมนะ อืม โอ้ย ไปไปรัวรัว เจ็ดแสนเมื่อกี้ใช่ปะ ชาร์จไม่นานเลย โอ้ย เกลือเหมือนกันนะรู้สึกว่านะ เพราะที่สุ่มมาได้แค่ตัวเดียวนะ
様のために
เอออย่างเงี้ยโครม
頑張る。
น้องโครมก็มีในกิจกรรมให้ มาอีกแล้วเหรอ น้องโครม อือหือ เอส อาร์ ออกยากอยู่นะ โรงพยาบาลรู้แล้วจ้ะเออ อ๋อแช่แข็ง เออเสียซึนะใช้ได้อยู่ อ๋อ อ๋อบวกแล้วนี่เออเพิ่งรู้ ใครดีอะตรงนี้ เซนซัสดิ อ๋อเพิ่งรู้ <laughs> เพิ่งรู้ว่ามัน มาได้แล้วโอ้ย แล้วก็ใช้ไปแล้วหมดแล้วซะด้วย โอ้ยเพิ่งรู้
俺は絶対にみんなを守る。
ซึนะ โอเคโอเคจับทางถูกแล้ว อ่าไปรัวๆเลย เส้นซัดนี่นายเยอะเยอะมากออกสิทธิ์ อืม ครั้งสุดท้ายแล้วเหรอ เอส อาร์ อ่าฮะ ยามาโตะโอเค
じゅうねんまえの自分の世話になってます。泣き虫だった
เลมโบอีกแล้ว อืม โอเคหมด เหลืออีกห้าใบ สุ่มเทียหนึ่งดูบ้าง ข้ามไป เส้นซัดอีกแล้ว ข้ามไป ไม่หมด โอ้ โอเค อีกสิบครั้ง เพิ่งรู้มันออกจากนี้ได้ ครับสวัสดีก็ขอตัวไปก่อน <laughs> มาพูดตรงนี้ดีกว่าไม่ไม่รอตรงนี้ดีกว่าเออ ครับสวัสดีก็ขอตัวจากลาไปก่อนนะครับก็ไม่สุ่มให้ดูเลยนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อืมส่วนคลิปอาจจะยาวๆไปหน่อยนะเดี๋ยวผมพยายามตัดให้สั้นๆกระชับกระชับเออ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบายเดี๋ยวขอตัวไปปั้นก่อนนะ